สวัสดีพี่น้องที่รัก พี่น้อง พ่อชอบภาพบรรยายที่พระคัมภีร์สร้างขึ้นมาในความนึกคิดของพ่อและของพี่น้องกันนะ พี่น้อง เวลาที่เราสวดภาวนา เวลาที่เราคิดถึงพระ เรารำพึง เป็นเวลาที่ดีที่เราจะประมวลความเป็นไปทุกอย่างในชีวิตของเรา ให้ออกมาเป็นความสุขในความมุ่งมั่นที่จะก้าวเดินต่อไป พี่น้อง ก้าวเดินไปข้างหน้าอย่างมีพระในชีวิต พี่น้องที่รัก ถ้าเรามีพระในชีวิตของเรา เราก็จะมีความสุขพี่น้อง เราจะมีความรู้สึกที่ดีกับชีวิตข้างหน้า เราจะมีกำลังใจ เราจะมีความคิดดีกับตัวเอง กับเรื่องราว และกับผู้คนพี่น้อง ซึ่งปกติทั่วไป คนอื่นเขาย่อมจะอ่อนล้าพี่น้อง เขามองอนาคตด้วยความรู้สึก ที่มาจากประสบการณ์ที่ไม่ค่อยดีของเมื่อวานนี้พี่น้อง เมื่อปีที่แล้ว เมื่อเดือนที่แล้ว เมื่อปีที่แล้ว แล้วมันทำให้เขาไม่อยากจะก้าวเดินต่อไป เขาเข็ด เขากลัว เขาเดินเลี่ยง เขาไม่กล้า จะรักตัวเอง รักชีวิต รักคนอื่น มันไม่รู้สึกกระตือรือร้นที่จะมีชีวิตอยู่ต่อไปพี่น้องที่รัก มันไม่มีชีวิตชีวา เรื่องไม่ดีไม่ดีเหล่านั้น มันจะคอยเตือนให้เขาคิดอยู่เสมอว่า ชีวิตมันก็เหมือนกันหมดทุกวันนั่นแหละ อย่าไปไหนมันเลย ไปแล้วเดี๋ยวก็เหนื่อย เดี๋ยวก็ต้องกลับมารักษาตัวเพราะไปเอาโรคอะไรกลับมา เดี๋ยวก็ต้องมีเรื่องปวดหัว เดี๋ยวตังก็หมดเปลืองเปล่าๆอยู่บ้านมันนี่แหละ และอื่นๆ เสร็จแล้วพี่น้องที่รัก พอเอาแต่อยู่บ้านไม่ไปไหนไม่คิดจะมีชีวิตให้มันมีความสุข มันก็จะเหมือนคนแก่ ที่แก่ทั้งอายุแก่ทั้งสุขภาพร่างกาย แก่ทั้งใจที่หมดอะไรตายอยาก แก่ทั้งวิญญาณไม่อยากจะตื่นรู้ กล้าไปรักอะไรทั้งนั้นเลยแล้ว พี่น้อง คนเราน่ะผ่านวันเวลามานานนะ จนบางทีเรานึกว่าคนแก่หรือคนที่เคยผ่านอะไรมามากๆแล้ว ต่อไปนี้ ชีวิต จะไม่มีอะไรใหม่ให้สนุกท้าทายอีกต่อไปแล้ว พี่น้องไม่คิดหรือ ว่าการที่เราคิดอย่างนี้ เป็นการคิดที่ตรงกันข้าม กับพระเป็นเจ้าของเราเลยนะพี่น้องนะ เป็นการคิดที่ตรงกันข้ามกับความคิดของพระเป็นเจ้าของเราเลยนะ พี่น้อง ถึงพ่อถึงพี่น้อง จะผ่านวันเวลาในช่วงวัยเด็ก วัยหนุ่มสาว วัยทำงาน วัยสร้างครอบครัว วัยชรา จนกระทั่งไม่มีวัยอะไรจะเหลืออีกในชีวิตของเรา ให้ก้าวเดินต่อไปได้อีกแล้ว เพราะ ความคิดของคนในสังคมเขา ก็จะเหมารวมว่าชีวิตคน มันก็มีอยู่แค่นี้นี่แหละ เรา ถูกความคิดของสังคม ครอบงำความคิดในฐานะลูกพระของเราไปเสียหมดแล้ว สังคมมนุษย์เขาคิดกันว่า ถ้าผ่านวัยเด็กมาแล้วเข้าสู่วัยหนุ่มสาว วัยรุ่น ความสุขแบบวัยเด็กของเราก็จะหายไป ผ่านวัยหนุ่มสาวเข้าสู่วัยทำงาน ความสุขที่เคยสนุกมากๆในวัยรุ่นวัยหนุ่มสาว ก็จะต้องสิ้นสุดลง ต้องทำงานกันแล้ว ไม่มีเวลามาคิดอะไรอย่างเด็กที่ ไม่มีความรับผิดชอบกันอีกแล้ว เช่นกัน พอถึงช่วงสร้างวัยสร้างครอบครัว ความสุขในวัยทำงานที่เหมือนคนไฟแรง ตื่นเต้นกับงาน ก็จะเปลี่ยนไปเป็นอีกแบบหนึ่ง คือจะต้องเป็นคน ที่ คิดให้มันใหญ่ขึ้นไปอีกชั้นหนึ่ง จะมาเอาแต่ความเป็นคนไฟแรงอย่างเดียว ไม่พอ จะต้องแบ่งความคิดไปที่เรื่องความรับผิดชอบ ต่อชีวิตคนอื่นที่เข้ามาอยู่ร่วมกันกับตน แล้วจากนั้นวันเวลาก็จะค่อยๆ ถดถอยลง เราก็จะต้องมาเฝ้าดูคนอื่นที่เป็น คลื่นลูกใหม่ เฝ้าดูความก้าวหน้าของลูกๆหลานๆคิดว่ามันหมดเวลาของเราไปละ เราจะไปทำตัวสนุกอย่างเด็กอย่างวัยรุ่น อย่างหนุ่มสาว อย่างคนทำงานใหม่ๆ อย่างคนที่เพิ่งมีครอบครัวแต่ก่อน มันก็ใช่ที่ แกไม่รู้จักแก่ เสร็จแล้วพี่น้องที่รักสังคมเขาก็ สอนความคิดให้เราอยู่กับช่วงเวลา บานไม่รู้โรยของชีวิตคนเรา แค่ว่าจะอยู่อย่างไรกับวัยชราให้มีคุณค่าโถ่เอ้ย แล้วเขาก็เสนอทางออกให้เราไปรวมกลุ่ม กันทำกิจกรรมทางสังคมต่างๆนานา แค่นั้นแหละ หาอะไร ให้ทำ จะได้ ไม่เครียด พี่น้องจะสังเกตว่า สังคมเขาไม่ได้สอนให้เรา ลงลึกเข้าไปถึงจิตวิญญาณของคนเรา เพราะมันเป็นเรื่องที่จับต้องไม่ได้การจะนำทางให้คนเรา มองเห็นคุณค่าในตนเองอย่างลึกซึ้ง เข้าไปถึงภายในตนนั้นน่ะ ไม่ใช่เรื่องที่จะมาสอนมาแนะกันได้ โดยเฉพาะเมื่อคนเรา ปล่อยให้ตนเองยึดติดอยู่กับกิจกรรมภายนอก ที่เห็นผลเป็นความสุขที่จับต้องได้ มาตั้งแต่เล็กแต่น้อยพี่น้อง ใช่ไหม ตอนเป็นเด็กเราก็มัวแต่คิดว่าชีวิตของเรา มีเรื่องสนุกแบบเด็กๆแล้วพอเราโตขึ้น ความสนุกนั้นก็หายไปแล้ว และวัยอื่นๆก็เช่นกัน เราโตขึ้นมา โดยไม่มีใครมาสอนเราเลย ว่าความสนุกตามวัยเด็ก มันหายไปก็จริง แต่คุณค่าของหัวใจคนที่จะก้าวเดินไปข้างหน้า และไปค้นพบว่าตัวเองมีความสามารถ ที่จะรับรู้ความสุขในชีวิตที่พระให้มากับวิญญาณของเรานั้น มันคงอยู่ตลอดไป ความสามารถนั้น มันยังคงอยู่ กับตัวเราตลอดไป ไม่ว่าเราจะต้องผ่านวันเวลาไปจนแก่จนเฒ่า หรือจนจะถึงวันตายของเราก็ตาม ตราบใดที่เรายังมีลมหายใจ ความสามารถที่จะรับรู้ความสุขในชีวิต ที่พระให้มากับวิญญาณของเรานั้น ก็จะยังคงมีอยู่ในตัวเรา เหมือนเช่นเมื่อตอนที่เรายังเป็นเด็ก เป็นวัยรุ่น เป็นคนที่เพิ่งเรียนจบ แล้วเริ่มทำงานใหม่ๆ หรือตอนที่เราเพิ่งเริ่มสร้างครอบครัวอย่างนั้นเลย มาถึงบัดนี้ แม้ชีวิตทางสังคมอย่างนั้น ดูเหมือนจะค่อยๆจบลงไปทีละน้อย คล้ายกับเราค่อยๆสูญเสียวันเวลาในโลกนี้ไป แต่แท้ที่จริงแล้วไม่ใช่เลย เพราะ สำหรับคนที่เรียนรู้ที่จะมองเห็นถึงความสามารถในตนเอง ที่จะเรียนรู้ความสุข ในชีวิตที่พระให้มานั้น ทุกวันที่ยังมีชีวิตอยู่ เขาไม่ได้มองที่ตัวกิจกรรมภายนอกแต่เพียงด้านเดียว ที่จะนำความสุขภายในมาให้เขาได้ เพราะคนเรา ยังมีกิจกรรมที่ยังทำได้อยู่ตลอดไปจนกว่าจะจบชีวิตนี้ ทำได้ด้วยความสามารถด้านอื่น ที่เรายังคงมีอยู่ในตนเอง นั่นคือ ด้วยความนึกคิด จิตใจ และเฉพาะอย่างยิ่ง การหาความก้าวหน้าทางวิญญาณของตน เป็นความสามารถที่เป็นเรื่องที่คนเราจะยังคงมีหนทาง ที่จะก้าวหน้าไปได้อีกเยอะแยะ ไม่ใช่จะมีแค่ความสุขในวัยเด็กวัยหนุ่มสาว วัยทำงาน วัยสร้างครอบครัว วัยชราอย่างเดียวเท่านั้น เพราะฉะนั้น ถ้าคนเรารู้ดีว่าตัวเองมีความสามารถที่จะทำอะไรได้ ทั้งภายนอก และลึกเข้าไปถึงภายใน เพื่อที่จะค้นพบว่าตัวมีความสามารถที่จะรับรู้ความสุขในชีวิตที่พระให้มาได้ และได้ฝึกที่จะใช้ชีวิต ค้นหาความสุขจากสิ่งภายนอก ควบคู่กับการค้นหาความสุข จากสิ่งภายในไปด้วย เขาก็จะไม่รู้สึกเหมือนอย่างคนที่ไม่รู้จะทำอะไรต่อไปดี แต่เขาจะยังมีหนทาง ที่จะทำให้ ชีวิตของเขา มีค่าอยู่ทุกวันได้เสมอ พระ จะไม่ทอดทิ้งที่จะนำทางชีวิตของเขาเลย เหมือนที่พระทรงบอกให้โยชูวา นำหีบพระบัญญัติ แห่นำหน้าประชาชน ตอนนี้เป็นช่วงเวลาใหม่ของชาวยิว ที่ไม่มีโมเสสคอยนำทางเขาอีกต่อไปแล้ว มันเป็นช่วงเวลาใหม่ของชีวิตเขา เป็นช่วงเวลาของโยชูวา แต่ถึงจะเป็นช่วงเวลาใหม่ ที่เขาไม่คุ้นเคยกับวันเวลาที่ไม่มีโมเสสแล้ว มันเป็นวันเวลาของโยชูวาก็จริง แต่พระที่ทรงปกปักรักษาเขาให้เดินข้ามทะเล น้ำแหวกเป็นทางให้เดินไปได้อย่างปลอดภัย ก็ยังคงเป็นพระเป็นเจ้าพระองค์เดิมนั่นเอง ที่ ดูแลเขาอยู่เบื้องหลัง ดังนั้น เมื่อวันเวลาที่จะค้นพบความสุข จากสิ่งภายนอกตามช่วงวัยต่างๆของคนเราค่อยๆลดลง เขาที่ได้ฝึกฝนตนเองมาเรื่อยๆแล้ว ที่จะค้นหาความสุขจากสิ่งภายใน พร้อมกันกับความสิ่งภายพร้อมๆกันกับ สิ่งภายนอกไปด้วย ก็จะไม่รู้สึกว่า วันเวลาที่เปลี่ยนไป หรือวันเวลาในบั้นปลายชีวิต หรือวันเวลาที่อาจจะยังไม่ถึงบั้นปลายก็จริง แต่ตัวเขาได้ถูกทำให้ต้องลดบทบาทลงไป เร็วกว่าคนอื่น ไม่ว่าจะด้วยปัญหาสุขภาพ ปัญหาสังคม หรือปัญหาใดๆก็ตาม เขาจะไม่รู้สึกว่าวันเวลาที่เปลี่ยนไปนั้น จะมาทำให้ชีวิตของเขา หมดคุณค่าที่จะค้นพบความสุขลึกๆ ภายในตัวของเขาลงไปเลยพี่น้อง เพราะ พระเป็นเจ้าที่ทรงรักเขา ยังคงอยู่กับเขาเสมอ จนกว่าเขาจะกลับไปหาพระองค์ในสวรรค์นิรันดร และเพราะ ความสามารถที่จะรับรู้ความสุขในพระเป็นเจ้า ผ่านทางความเป็นไปในชีวิตคนของเขา ไม่ว่าจะเป็นชีวิตภายนอก หรือชีวิตภายใน เขายังคงรักษาความสามารถนั้น ให้มีชีวิตชีวาอยู่ในตัวเขาไม่จบสิ้นนั่นเอง ความสามารถที่จะรับรู้ความสุขแท้นั้น ยังคงมีอยู่ในตัวเขาเสมอ ถ้าหากเขาจะจดจำว่าตัวเอง มีความสามารถพิเศษนั้นอยู่ เขาก็จะไม่รู้สึกเบื่อหน่ายชีวิตของเขาเลยพี่น้อง แม้วันเวลาแบบมนุษย์ในโลก จะเปลี่ยนแปลงจบสิ้นไปอย่างไร แม้ตัวเขาจะค่อยๆลดบทบาทในทางโลก ลงไปแค่ไหน แต่ตัวตนที่แท้จริง ในฐานะที่เป็นลูกพระของเขา จะยังคงรุ่งโรจน์สุขใสยิ่งวันยิ่งมากขึ้นมากขึ้น ไปตราบจนนิรันดร์ คนเรานะพี่น้องนะ ถึงจะแก่แค่ไหน แต่ไม่มีวันตกยุค เพราะยุคสมัยที่แท้จริงนั้น ยาวไกลไปถึงสวรรค์นั่นพี่น้อง ชีวิตไม่ได้อยู่แค่ในโลกนี้ ใช่อย่างนั้นเสียที่ไหนกันเล่าโธ่เอ้ย อย่าให้ใครมาบอกว่า เวลาของคุณหมดแล้ว อย่าให้ปัญหาอุปสรรคใดๆมาบอกว่าเราทำไม่ได้ เราจะมีชีวิตที่มีความสุขในพระ จากสิ่งที่เรารักที่จะทำ ไม่ได้อีกต่อไปแล้ว ที่เราจะทำไม่ได้อีกต่อไปแล้ว อย่ายอมให้ความป่วยไข้ ความทุพพลภาพที่อุบัติขึ้นอย่างไม่ทันตั้งตัวตั้งใจเตรียมรับ มาทำให้เราหมดความสนุกในชีวิตของเราไปเลย อาจชะงักไปบ้าง แต่อย่าให้มันมาหยุดยั้ง คนอย่างเราได้พี่น้อง หรืออย่าแม้กระทั่ง ไปยอมให้ตัวเองที่ไปฟังเสียงนกเสียงกาของโลกที่เขาไม่รู้จริง แล้วมาทำให้ตัวเองคิดตื้นๆจิตตกไปอย่างนั้น มาบอกกับตัวเองเพราะสิ่งที่เห็นตำหูตำตาอยู่ทุกวัน ว่ามันไม่มีที่ที่เราจะมีชีวิตอยู่ได้ต่อไปอีกแล้ว ว่าตกลง มันก็ต้องไม่มีที่ให้เราจะอยู่ต่อไปได้จริงอย่างเขาว่านั่นแหละ อย่างเขาว่าและอย่าง ที่ตัวเรา ไปฟังเขาว่า ตกลง มันก็ต้องไม่มีที่ให้เราจะอยู่ต่อไปได้จริงอย่างเขาว่าและอย่างที่ตัวเราที่ไปฟังเขาว่า มาบอกตัวเราอย่างนั้นนั่นแหละ พี่น้องที่รัก เราต้องอย่าไปฟังตัวเองที่กำลังอ่อนล้าอย่างนั้นเป็นอันขาด เพราะพระ ไม่เคยบอกอย่างนั้น ไม่ต้องไปฟังใครทั้งนั้น เราต้องอย่าไปฟังใคร หรืออย่าไปฟังตัวเองที่กำลังอ่อนล้าอย่างนั้นเป็นอันขาด เพราะพระไม่เคยบอกอย่างนั้น ไม่ต้องไปฟังใครทั้งนั้น ให้ฟังพระอย่างเดียว เราพร้อมเผชิญหน้า กับชีวิตในเฟสใหม่ของเราอยู่เสมอพี่น้อง ชีวิตคนยังมีอะไรใหม่ๆให้เราเรียนรู้อยู่เสมอ มันอาจจะไม่สนุกตื่นเต้น เหมือนเมื่อตอนเป็นเด็ก เป็นวัยรุ่น วัยทำงาน วัยสร้างครอบครัว วัยผู้ใหญ่ประสบความสำเร็จก็จริง แต่ความสุขที่จะทำให้คนเรามีชีวิตชีวา ในความรักที่เราจะมีในตนเองอย่างที่พระรักนั้น มันไม่ได้มีแต่ความสนุกตื่นเต้นตามผัสสะ ตามความท้าทายทางกาย ทางปัญญา ทางจิตใจ หรือทางอะไรก็แล้วแต่ ที่รับรู้ได้ตรงๆเท่านั้นนี่นะพี่น้อง มันยังมีความสุขที่อธิบายด้วยคำพูดไม่ได้อีกตั้งเยอะแยะ ที่คนเราจะเรียนรู้ที่จะค้นหาต่อไปไม่รู้จบ เพราะฉะนั้นพี่น้องที่รัก อย่าคิดว่าวันเวลาของเราจบแล้ว ตราบใดที่พระยังให้เรา มีลมหายใจอยู่ มีวิญญาณอยู่ มีวิญญาณที่ไม่รู้ตายอยู่ ตราบนั้น เราก็จงมีความสนุกกับชีวิตของเราทุกวัน ลองไปค้นหาดูว่ายังมีอะไรที่ท้าทาย ความสามารถในการค้นหาความสุขแท้ของเรา ว่ามันอยู่ตรงไหนบ้าง ว่ามันมีอยู่ตรงไหนบ้าง ไปดู ว่ามันยังมีอยู่ตรงไหนบ้าง และ ไปใช้ชีวิตของเราตรงนั้นให้มันสุดๆไปเลยพี่น้อง และเมื่อทำแล้ว เราก็อย่าได้ไปคาดหวัง ผลตอบรับอะไรจากการแสวงหานั้นเลยด้วย แต่ให้ไปมีความสุขอยู่กับการที่ยังคงมีใจ ที่อยากจะแสวงหาความสุขแท้นั้นของตัวเถิด ความสุขที่แท้จริง มันอยู่ตรงนั้นนั่นแหละ ไม่ได้อยู่ ตรงที่ผลตอบรับ หรือตรงที่รางวัลตอบแทนอะไรจากใครที่ไหนทั้งสิ้น พ่อขอพระอวยพรนะพี่น้องนะ